สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ ชื่อจริงชื่อสุนันท์ยางสง่านะคะ ปุ้ยก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อในพระเจ้านะคะ ตอนนั้นปุ้ยได้ทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ชีวิตครอบครัวนะคะ ในตอนนั้น ไม่มีความสุข การเงินอะไรก็ขัดสนนะคะ สามีก็ดื่มเหล้าเมายาทุกวันนะคะ แล้วก็เราก็มีภาระมากมายนะคะ ในตอนนั้น ในลูกอีก2คน แล้วก็ไหนจะค่าเช่าบ้านต่างๆอีกนะคะ ก็เครียดมากตอนนั้นไม่รู้ว่า จะทำยังไงดี หาทางออกไม่ได้เลยตอนนั้น ก็วันหนึ่งนะคะ ก็ มีป้านะคะที่โรงเรียนเขา เชื่อในพระเจ้า แล้วก็ เขาก็ได้ นำมาเชื่อในพระเจ้านะคะ ในวันนั้น ก็ได้มารับเชื่อในพระเจ้า ในวันนั้นก็ รู้สึกว่าภาระที่เราแบกมาทั้งหมด ก็ได้ หลุดหายไปนะคะ แล้วก็ เราก็ได้เดิน เชื่อในพระเจ้า แล้วก็ติดตามในพระเจ้ามา3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ ได้รู้จักกับอาจารย์โต แล้วก็อาจารย์โตเขาก็ แนะนำ ในการอธิษฐานต่างๆ แล้วก็ให้เราเรียนรู้ในพระคำ ให้เราที่จะ มานมัสการพระเจ้าในทุกวันอาทิตย์ แล้วเราก็ ให้เราได้ร่วมแคร์นะคะ ก็ในตอนนั้นรู้สึก ว่า ความที่เรา เกลียดชังสามีที่เขาดื่มทุกวันก็ทำให้เราจิตใจของเรานั้นก็อ่อนลง แล้วก็อาจารย์ก็ได้หนุนใจให้เราอธิษฐานเผื่อสามีของเราเยอะๆ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคำที่เรา ด่าเขาทุกวันทะเลาะกับเขาทุกวัน ก็ได้เราก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็ ก็ขอบคุณ อาจารย์มากที่หนุนใจในตอนนั้น แล้วก็ได้อธิษฐานขอกับพระเจ้า ว่าให้สามีเลิกดื่มเหล้าให้ เขาที่จะขยันทำงานช่วยเหลือในครอบครัว ก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะคะ พระเจ้าก็ได้ตอบคำอธิษฐาน เขาก็ไม่สบายลงในตอนนั้น ชัก 4-5 ครั้ง 6 ครั้งเนื่องจากที่เขาดื่มมากเกินนะคะ ก็ได้ นอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ แล้วก็ออกมา พักฟื้นอยู่ที่บ้านประมาณ2 เดือนนะคะ ที่เขาไม่ได้ทำงาน ก็ หลังจากนั้นก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ ที่พระเจ้า ที่เขาเลิกดื่มเหล้าเลยนะคะตอนนั้นเขาก็ไม่กลับไป กินเหล้าเลยนะคะตอนนั้นก็ ขอบคุณพระเจ้ามากภายใน2 เดือนนั้นก็เขาก็ได้มีงานทำนะคะ แล้วก็ เขาก็ได้ทำงานทุกวันขยันทำงานทุกวัน เหล้าเขาก็ไม่ดื่มแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้ พระเจ้าก็ได้ตอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนั้นก็ขอว่าให้เรามีที่อยู่อาศัยที่ดีแล้วก็ ที่เราจะพอกับค่าใช้จ่ายต่างๆก็ เราก็ได้ย้ายจาก บ้านหลังเก่ามาอยู่บ้านหลังใหม่ก็ มีบริเวณล้อมรอบที่ดีนะคะ จากบ้าน หลังเก่าที่มันไม่ค่อยสะอาดมันมีหนูมีอะไรนะคะพระเจ้าก็ได้ให้เราที่มีบ้านที่ดีอบอุ่นนะคะแล้วก็ เขาก็ได้ทำงานทุกวันใน ค่าใช้จ่ายอะไรก็เราก็ มีพอใช้จ่ายขึ้นค่ะขอบคุณพระเจ้ามากเลยในสถานการณ์โควิดพระเจ้าดูแลครอบครัวปุ้ยเป็นอย่างดีมากแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้านะคะ ก็ปุ้ยมีพระคำ หนุนใจพี่น้องนะคะ มัทธิวบทที่7ข้อที่7ถึงข้อที่8นะคะ จงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่านเพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ